<laughs> ว่าจะไปถ่ายคลิปจ้ะพี่น้อง เป็นผู้สาว จะไปเป็นลูกไพร่แม่ย่า จะไปเป็นลูกไพร่อันแม่ใหญ่จงพี่น้อง <laughs> ก็เลยแต่งตัวท่า แต่ว่าต้องมาซุมแซวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปเข้าถ่ายคลิปก็ได้ ก่อนจะไปถ่ายคลิปก็ต้องซุมแซวก่อน กับแม่ๆ พี่ๆ FC ก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยไปจ้า สวัสดีทักทายสุขุสุคนนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาซุมแซวเสียก่อน กินข้าวน้ำได้ไงแล้วจะค่อยไปพี่น้อง อุ้ย คิ้วก็เลิศ แต่งหน้าก็ โอ้ย สวยมากวันนี้ <laughs> สวยจ้า มื้อนี้ก็บ่มีแนวมาซุมพี่น้องดอก มีแต่อันว่าสิอัน ซั่วมะแตง ซั่วบักแตงจ้ะทุกคน แตง ซั่วมะแตง ซั่วบักแตง ไอคือเก่านะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ ไอเหมือนเดิม สวัสดีทักทายหนึ่งท่านนะจ๊ะ ซุมแซวก่อนเที่ยงเด้อพี่น้อง ว่าสิไปถ่ายคลิปก็เลยแต่งตัวท่า เพิ่นจะมารับ กินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็สิมา <coughs> ไอคือเก่า ไอบ่เซา สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทายแม่ๆ พี่ๆ FC จ้า ซุมแซวก่อนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ก่อนเพิ่นจะมาฮับเอา แม่ใหญ่จงเพิ่นจะมาฮับเอาไปถ่ายคลิปพี่น้อง มื้อนี้ได้รับบทเป็นลูกสะใภ้เพิ่นพี่น้อง ก็แต่งตัวมันสมหน้าสมตาเพิ่นเนาะ แต่งหน้าสมตา <laughs> สมหน้าสมตา <laughs> ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ FC นะจ๊ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ พุ้นนะ คิ้วนางก็สวยมาก <coughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะจ๊ะ วันนี้สาวสีก็แต่งตัวหล่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งผมปลอมนางก็ได้ กระเซอะกระเซิง ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เพิ่นจะมาฮับเอาไปถ่ายคลิป ไปเป็นลูกสะใภ้แม่ยายจงนะจ๊ะ วันนี้ก็ปากก็จะแดงนิดนึง ว่าซั่น กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อย เพิ่นจะมาฮับเอา เพิ่นว่า ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ <coughs> โอ้ย ไอเหมือนเดิมจ้า ไอคือเก่า คือเก่า <laughs> แนมอะไร จะแนมโทรศัพท์ แนมโทรศัพท์จ้า หยับอีกหน่อยหนึ่งเนาะ พี่น้องเนาะ บ่เห็นหุ่ง จ้ะ วันนี้ก็จะซั่วบักแตงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงก่อน กินข้าวน้ำแลงงายก่อนนะจ๊ะ แล้วจั่งสิไปถ่ายคลิป เพิ่นจะมารับเอา ก็เลยมาฟ้าวมาไลฟ์สด ลมแม่ๆ พี่ๆ FC เสียก่อน จึงจะไป สิไปไสกะซ่าง ต้องมาไลฟ์สดคุยกับแม่ๆ พี่ๆ FC ก่อน เพื่อเป็นกำลังแรงใจ <coughs> <laughs> กินข้าว ข้าวหั่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละ สิอิ่มบ่เนาะ ข้าวคือน้อยแท้นั่นเนาะ บ่แม่น กินช่วงนึง กินตอนเช้าไปแล้วนะ หลายอยู่มื้อเช้าเนี่ย เจ้าของก็เลยมากินอีก โอ้ มันสิหมดสิอิ่มบ่เนาะ ผู้เดียวเนาะ อิ่มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มากินซั่วบักแตง เอาข้าวมานำเด้อพี่น้อง ข้าวบ่หลายปานใด ข้าวน้อยๆ ข้าวน้อย <coughs> ข้าวน้อยก็มีแฮง ข้าวหลายก็มีแฮงว่าซั่น กินข้าวนะ นั่นล่ะจ้ะ อันจะซั่วบักแตงพี่น้องทุกคน ใช้ช้อนขูด ปกติเขาเจ้าจะบ่เอาในมัน ข้อยสิเอาในมันพร้อมนะ เอาในมันด้วยเนาะ มันจะได้แซ่บๆ ขูด ขูดไปซี้เด้อพี่น้อง เวลาซั่วบักแตง บ่ได้ย่ำเด้ จะบ่ย่ำ สิขูดเอาแบบนี้ ขูดเอาแบบนี้เลย ขูดให้เป็นฝอยๆ จึงแซ่บ เวลาซั่ว ข้อยก็บ่ใส่หยังหลายเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริกผง ใส่น้ำปลาร้า คนๆ เข้ากันแล้วก็กินเลยจ้ะ นั่นน่ะ บ่ยาก กินง่ายๆ อยู่ง่าย เลี้ยงง่ายตัวจ้ะ เดี๋ยวว่าเพิ่นสิมาเอา ฮับเอาไปเป็นลูกใภ้นั่นแหละ วันนี้รับบทเป็นลูกใภ้นะจ๊ะ ลูกใภ้ขี้คร้าน <coughs> ได้แม่ย่าก็แม่ย่ามักจ่ม เพิ่นจะมารับเอา ไปรับบทนี้แหละจ้ะมื้อนี้ ซ้อมไว้เด้อเพิ่นว่า เพิ่นให้ซ้อมไว้แต่เมื่อวานนี้พี่น้อง ถ้าไปติดตามชมในคลิปนะจ๊ะ ในบทในเรื่องหั้นแหละแม่นอัน ลูกสะใภ้ขี้คร้าน แม่ย่ามักจ่ม อยู่นำกันได้คือเก่าเพิ่นว่า ในเรื่องว่า แต่ว่าหั้นมาทักทายก่อนเที่ยง แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อย สิไปเบิ่งโตนะ เพิ่นสิมาฮับเอา ไปเบิ่งลูกชายเพิ่น อันแม่อันแต่งตัวท่าเด้อ เพิ่นว่าแม่สิมาฮับเอา ไปบ้านเจ้าบ่าวเลยเพิ่นว่า <laughs> สิมารับเอาไปบ้านเจ้าบ่าวเลย แต่งตัวรอนะจ๊ะ แต่ว่ากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อจั่งไปเพิ่นว่า อีหล่าก็ว่าจ้า กินข้าวกินน้ำแล้วแม่นบ่แม่ <coughs> โอ้ย <coughs> ไอคือเก่า มามื้อใดก็ไอคือเก่า ก็ดีสิซั่วบักแตง นั่นมาแล้ว จ้า แม่ย่ามาฮับแล้ว แม่ย่ามาฮับแล้วพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บแป๊บ ไปบอกแม่ย่าก่อน กำลังไลฟ์สดอยู่ย่า ไปแล้วบ่ หากไลฟ์เมื่อกี้นี่ บ่ อ๋อ ฮะ อยู่ อยู่ โอเค เพิ่นว่าไลฟ์โลดพี่น้อง ไลฟ์โลด เพิ่นซั่น เพิ่นสิซื้อข้าวปุ้นมาเลี้ยง เพิ่นว่า ไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินก่อน เพิ่นว่า แต่ว่าบ่ได้บอกเพิ่นว่าอันซั่วบักแตง ไปกินข้าวปุ้นนำเพิ่นอีกพี่น้อง เพิ่นมาฮับเอาแล้ว ก็เลยบอกว่ากำลังไลฟ์สดแม่ ว่า ไลฟ์โลดเด้อ เพิ่นว่า จักคราวแม่จะมาฮับเอา แม่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้หั่น ไปซื้อข้าวปุ้นก่อน เพิ่นว่า ข้อยว่าจ้า ไลฟ์โดนแล้วบ่ หากะไลฟ์ ไลฟ์ทักทายเอฟซีก่อน ค่อยไปถ่ายคลิป เพิ่นมาฮับแล้ว ไปฮับไปกินข้าวเฮือนเพิ่นพร้อมแม่เนาะ ไปกินข้าว เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้อยู่หั่น เพิ่นว่า เพิ่นมาฮับ มีรถไปอยู่บ่ เพิ่นว่า มีอยู่จ้า วันละซองนี้ หนูมาแล้ว หนูว่าอยู่ หนูว่าหนูหาช่องเราบ่เห็น หนูว่า <laughs> วันนี้ผู้งามเนาะ คือบ่อัน เป็นหยังก็จะฝากหน่อไม้มาแมวนะ <laughs> หนูหาช่อง หนูคิดพ้อ คิดหาช่องเจ้าบ่พ้อเนาะ เดี๋ยวว่าจักช่องอิหยังแม่ มื้อนั้นนั่น วันละซองบ่ มื้อละซองบ่ อิหยังสักอย่างนี่นะ คือหาบ่เห็นน่ะนะ เพิ่นว่า ไปเว้าเป็นแม่ยายจงฟังนะ เอฟซีอะนะ ว่าสิเข้าไปช่องลาว แล้วบ่ได้เข้าไปอะนะ เมื่อวานนี้ก็จ่มหาอยู่จ้า <laughs> สวัสดีทักทายนะคะ ขอบคุณจ้า มื้อนี้แต่งตัวจะไปเป็นลูกสะใภ้แม่ยายจง ได้ลูกใภ้ขี้คร้าน แม่ย่ามักจ่ม ในเรื่องอะนะ ก็เลยว่าแต่งตัวท่าเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยใส่ผมปลอม มีดอกมงดอกไม้พร้อมอะนะ <laughs> เพิ่นมาฮับแล้ว ก็เลยว่าอีหล่ายังถ่าย คนฟังคนคืน คือลืมกันไวแท้วะนะ <laughs> บ่ ยังบ่ทันได้ลืม <laughs> ยังบ่ทันได้ลืมจ้ะ ขอโทษขออภัยจ้ะ ให้อภัยนางดีเด้อ นันทนา เนื้อนาคบ่จ้ะ ดีค่ะคนสวยนะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้นางรับบทเป็นลูกสะใภ้ขี้คร้านพี่น้อง นอนตื่นสวย <coughs> มาพร้อมไอคือเก่านะจ๊ะ ไอยังไม่หายเลย ก็เลยอยากกินซั่วบักแตง ลูกสะใภ้ขี้คร้าน นอนกะเที่ยงจึงตื่น บัดนี้ย่าก็มักจ่มซี้นะ ลูกใภ้ก็สิอยู่นำกันได้บ่นะ เตือนมื้อนี้ไปรับบทนี้ละจ้ะ ไปถ้าติดตามในคลิปเด้อพี่น้อง รอชมในคลิปนะจ๊ะ <laughs> ไผกับลูกสะใภ้กับแม่ย่าผู้ใดสิเด็ดกว่ากันนะ ไปเบิ่งแอคติ้งแอคหยังนะ <laughs> รับบทสมจริงอีหลี <laughs> ขอบคุณค่ะ เพิ่นว่า <coughs> โอ้ย ไอ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าให้แต่งตัวท่าเนาะ อีหล่าก็แต่งตัวท่าอันตัว บัดนี้เพิ่นก็มาฮับแล้ว ก็เลยบอกว่าไลฟ์สดทักทายแม่ๆ พี่ๆ FC ก่อน ขอกำลังใจผู้ละไลค์สองไลค์ซะก่อน จั่งสิไปเด้อแม่นะ เออ ได้ ได้ เพิ่นว่า แม่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้หั่น มีรถไปบ่ล่ะ มันสิมาฮับเอา เพิ่นว่า แม่ว่า มีอยู่จ้า เอานะ <laughs> ไลฟ์กับแม่ๆ พี่ๆ FC ก่อนนะ จั่งจะไป กินข้าวกินน้ำแล้วค่อยไปลงถ่าย เพิ่นว่า ขอบคุณนะคะ แม่ๆ พี่ๆ FC <coughs> ไอคือเก่า อันที่แวะมาส่งกำลังใจเติมพลังก่อน ที่ไปใสมาใสก็ต้องมีกำลังแรงใจซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิไปได้ว่า ขอกำลังใจนะจ๊ะ ผู้ละไลค์ <laughs> ที่รักโทรมาอีกแล้ว เพื่อนเสี่ยวพี่น้อง โทรมายามใดก็ไลฟ์ ไลฟ์ ถึกไลฟ์ทุกทีเลย <laughs> ซั่วมะแตงจ้า มายามใดก็ I love you แม่นจ้า ฮักแพงคือเก่าจ้า วันนี้มีกล้วยให้กินด้วยนะจ๊ะทุกคน หวานหวาน เสี่ยวเอาให้ สุดที่รักเอาให้เสี่ยว เพิ่มความไอ เอานี่ ยาแก้ไอเพิ่นว่า โอ้ย อีหล่าก็แฮ่งมักกล้วยเนาะ มักกินกล้วย ก็รส <coughs> โอ้ย ไอ พี่น้อง กล้วยอะ แซ่บ ใส่น้ำปลาร้า ใส่หลายสิเค็ม คนเข้ากัน ซั่วบักแตงข้อยบ่ยากเด้อพี่น้องนี่ นี่ ใส่พริกผง ใส่อันข้าวคั่ว กินได้เลย ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ ช่วยได้ โอ้ย แม่นบ่จ้า ขอบคุณค่ะที่แนะนำ วางบักแฮงเลย แม่นเนาะ หนูลืมเลยต้นบักนาวดกว่าซั่น แต่ว่าคิดบ่ออก เดี๋ยว <coughs> โอ้ย รบกวนเหลือเกิน เดี๋ยวหนูจะเอาไปทำตามนะจ๊ะ เพราะว่าต้นบักนาวยังดกขนาดนั้น บักนาวหลังบ้านพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันมันแก้ไอได้นะ นี่ซดดูสิ สิแซ่บบ่ มาเด้อจ้ะ ซั่วมะแตง แซ่บ เอาแม่นบ่ กินกล้วยหลายมันเบาหวานสิถามหาที่มันหวานเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แม่นเซากินซั่น อุตส่าห์มักกล้วยเด้นี่ มักกินกล้วย บักแตงนี่พี่น้อง มันแก่แล้ว เอามาซั่วก็เอิ้นก้อยเนาะ ก้อยมะแตง เพราะว่าใส่บักพริกกับกล้วยหอมเนาะ เอิ้นก้อยนะจ๊ะ แต่ข้อยเอิ้นซั่ว แซ่บมาก ขอบคุณค่ะ <laughs> กินวันละหวีเลยติ บ่แล้ว คุณพี่ก็ได้เนาะ คุณพี่วันละซองจ้า อีหล่าก็กินมื้อละหน่วยเท่านั้นแหละ บางมื้อก็บ่ได้กิน เพราะว่ามันบ่มี <laughs> อันนี้เสี่ยวให้ซื่อๆ ดอกจ้ะ ก็เลยได้กิน แค่วันละสองลูกพอแม่นบ่จ้ะ แต่ว่าอยู่บ้านเสี่ยวเขาปลูกสวนกล้วย จะว่าเป็นสวนเลยเด้พี่น้อง เขาให้ กล้วยน้ำว้าบ่นี้มันหวานหวาน หวานขนาดเลย ซั่วหมากแตงแซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่ง <coughs> โอ้ย ขัดจังหวะ คันสิคุยได้ก็ไอโลด คันสิคุยได้ก็ไอโลด เป็นตาซังเนาะพี่น้อง แต่ว่านางก็น่ารักอยู่เด้อ คนใด อุ๊ย ไอกระดอกกระเดี้ย แซ่บ <laughs> มาจ้ามา ซั่วแตง มื้อนี้ซั่วเอง กินเอง แซ่บเอง ผู้เดียว โอ้ย กับแม่ๆ พี่ๆ FC เนาะจ้ะเนาะ ทักทายก่อนเที่ยงจ้า <coughs> โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อกับไอนี่เนาะ แต่อีตนซาดเจ้าของ โอเคเนาะเตี้ยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ อุ้ย จั่งใดมื้อนี้หนูก็สิเข้าไปช่องเจ้าให้ได้แล้ววะอ้าย แซ่บ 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 กินฟังแล้วก็สิไอบ่นะ พอดี ออกเปรี้ยวๆ หมากแตงแก่แล้วแม่นพี่น้อง แตงแก่แล้วมันก็เลยเป็นอร่อย เป็นออกเปรี้ยวๆ เผ็ดอยู่หน่อยนึง เผ็ดอยู่นิดนึง เดี๋ยวมันค่อยสิไอบ่พี่น้อง ก็โพดผู้เด้อ อยากลมหยังก็บ่ได้ลม มีแต่อยากไออย่างเดียว นั่งฟังว่าสิไอบ่ คันบ่ลมมันสิไอบ่นะ ก็เลยนั่งฟัง <coughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ลาความลมซะบ่ สิไปไอมาแล้วมันทั่วซะก่อนจั่งมาเนาะ จะมาไลฟ์ใหม่เนาะ โพดโพ โอ้ย ชุดหนูก็สวยๆ หนูชอบคิ้วหนูมากเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้แต่งสไตล์นี้เด้อนาง เพิ่นว่า เพิ่นมาเห็นแล้ว เพิ่นมาแนมไว้แล้ว สไตล์นี้เป๊ะเลยเพิ่นว่า หนูนี่แหละ <coughs> ไอตลอด โอ้ย หนูละเมื่อยนำเจ้าของ จักสิไอหยังกะดอกกะเดี้ย พอเซาแล้วเด้อ สิฮอดเดือนแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ไหนเนาะ 11 แล้ว 11 แล้วเด้ ฟังมันก่อน นั่งสมาธิ คันบ่เว้าก็บ่ไอเด้พี่น้อง คันเว้าปุ๊บมันสิไอปั๊บเลย นี่ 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 เริ่มมาแล้ว <coughs> นั่น โอ้ย ว่าแล้วตั๊ว เว้าบ่ได้ไอโลด โอ้ย แม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะ คำโบราณเพิ่นว่าเนาะ เว้าบ่ได้ ไอบ่ดัง แม่นความเพิ่นว่าอีหลี คันเว้าปุ๊บนี่สิไอปั๊บเลย โอ้ย แม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะ เว้าบ่ได้ ไอบ่ดัง เพิ่นว่า สิไอดังก็อยากอายคนเนาะ สิเว้าหลายก็เว้าบ่ได้ติ ย้านคนฮู้บ่ หรือจั่งใด ความหมายเนาะ คันเฮาบ่เว้าก็บ่ไอ ซื่อๆ อยู่นี่ แบบเฮ็ดใส่กันก็บ่จักเลย ไอนี่ก็ได้ แต่อ่อนซ้อนทรงผมนี่แหละ <coughs> เอาลงไป ไอลงไป ส่ำนี้ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาทักทาย ก็สิขออนุญาตบาดเหย้าเด้อจ้ะเด้อ สิขออนุญาตไปไอให้มันแล้วมันทั่วซะก่อน <laughs> มื้ออื่นมื้อใหม่จั่งสิมาพบพ้อใหม่เด้อจ้ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เพราะว่าอยากไอแฮง ว่าแม่ใหญ่จงมันก็ท่าอยู่พี่น้อง เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นมารอบนึงแล้ว เพิ่นเอิ้นไปเข้าสาก ไปถ่ายคลิปบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นบ่นะ ขนมจีนนะ ทำขนมจีนรอแล้วเพิ่นว่า ก็เลยไลฟ์สดถ่าจักคราวนะ ว่าคิดฮอดพี่ฮอดน้องอะนะ วันนี้ขอกำลังใจผู้ละไลค์เพิ่นว่า จั่งสิไปถ่ายคลิป เพิ่นว่าคลิปตลกขำๆ ฮาๆ อันนี้รับบทเป็นลูกสะใภ้ ส่วนแม่ยายจงเป็นแม่ย่า ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะ สิม่วนสิฮาจั่งส่ำใดก็รอติดตามในคลิปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ อยากลมโดนๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่าไอ ก็เลยกลายเป็นว่าย้านเสียมารยาทซี้นะจ๊ะ ก็เลยว่าขออนุญาตลงไลฟ์ มื้ออื่นจั่งสิมาไลฟ์ใหม่ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิเอาสูตรของคุณพี่วันละซองไปใช้ก่อน เพิ่นว่าเอากินน้ำมะนาว น้ำอุ่นกับใส่น้ำมะนาวนะ ลองเบิ่งนะจ๊ะ แล้วจั่งสิมาอัปเดตอาการใหม่เนาะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ